สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ B1 Lighting นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กกาวเดี่ยว B1 นะครับ พร้อมกับ USB นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ ปลั๊กกาวเดี่ยวของ B1 นะครับ บวก USB นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะใส่ได้กับ ฝา3ช่องนะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นฝา3ช่องรุ่นใหม่นะครับ จะใส่ได้พอดีเลยนะครับ สำหรับปลั๊กกาวเดี่ยวนะครับ ก็จะมีม่านนิรภัยนะครับป้องกันนะครับ แล้วก็มี ช่องเสียบ USB นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิด USB นะครับ สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ USB ก็จะเป็นไฟ DC 5 โวลต์นะครับ 2.1 แอมป์นะครับ ส่วนปลั๊กกาวเดี่ยวก็จะเป็น 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านเรานะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องให้เสียบสายนะครับ สาย L นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ สาย N นะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ N กับกาวจะอยู่คู่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายนะครับ แล้วก็ใช้ USB ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับ ผมจึงไม่ได้ต่อสาย N สายกาวนะครับ ผมต่อแค่ N กับ L นะครับ เพื่อจะเทส USB นะครับ USB จะมี2ช่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดนะครับ พอเปิดสวิตช์ปุ๊บก็จะมีแสงสีแดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ชาร์จไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ สะดวกสบายนะครับสำหรับปลั๊กกาวเดี่ยวบวก USB ของ B1 รุ่นนี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับปลั๊กกาวเดี่ยวบวก USB ของ B1 นะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย B1 ทั่วประเทศนะครับ พบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ